สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หวยรัฐบาลนะ งวดประจำวันที่1นะครับ1กันยายน 2566 นะครับ สำหรับงวดประจำวันที่1กันยายนนี้ก็ตรงกับวันอะไร วันศุกร์นะครับวันศุกร์นะกันยายน 2566 นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวัน ทุกงวดนะเถอะทุกงวดนะ ทุกงวดนะครับไม่ใช่ทุกวันนะ ทุกงวดทุกงวดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ งวดที่แล้วหลุดนะครับ ให้3 4 5มันมา2แต้มเดียวเอง ให้3 4 5มา2เสียดายจังเลยก็จะเอา1 2 3แล้ว ก็เลยมาตัดสินใจเอา3 4 5ก็เลยหลุดเลย ก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเดินหน้าต่อนะครับสู้ๆนะครับถ้าเกิดใครเหนื่อยก็ให้พักนะ อาจจะไม่ใช่ทางของเราก็ได้นะครับประมาณนี้นะ ของพวกนี้มันอยู่ที่ดวงที่โชคเป็นหลักนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับว่างวดนี้มีอะไรบ้างมาฝากนะ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ส่วนมากรัฐบาลเนี่ย จะลงให้เสาร์อาทิตย์นะเพราะเสาร์อาทิตย์ก็พอจะมีเวลาอยู่นะครับประมาณนี้นะครับก็ชมแล้วก็จดเอาทุกตัวนะครับไปเทียบดูกับ ต่างสำนักนะครับถ้าเจอกันชนกันอะไรอย่างนี้ก็มีโอกาสนะครับมากกว่าที่จะมืดแปดด้านนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับ1กันยายน 2566 นะครับเด่นเน้นบนนะกันล่างนะครับ1 2 3นะครับ1 2 3นะเห็นไหม1 2 3นะครับ1เน้นที่1นะครับคราวนี้ลอง3นะครับกับ2นะ1551นะครับ1661 1771 1881 1991นะครับ3553 3663 3773 3883 3993นะครับ ส่วนชุดวินนะครับ5 6 7นะครับ8 9 1 3นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนชอบค่อยว่ากันนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับ มาดูใกล้ๆที่คราวนี้ เด่นเน้นบนนะครับเน้นบนกันล่างนะครับ1 2 3นะครับ ขอเน้นที่1นะเน้นที่1นะครับ1551 1661 1771 1881 1991นะครับ ส่วน3ก็3553 3663 3773 3883 3993นะครับ ส่วนตัวชอบที่ท้ายๆนะ07ไอ้17 18 19นะ ระวังมันมา10ด้วยนะ37 38 39นะครับประมาณนี้ชอบส่วนตัวนะครับ ส่วนจะรูดก็รูดที่1เลยนะครับ1นะเป็นหลัก รูดบนกันล่างนะครับ1กับ3นะตามนี้นะครับส่วน2นี่ใครชอบก็ว่ากันไปนะครับประมาณนี้นะครับส่วนชุดวินนะชุดวินนะครับตามนี้นะครับ5 6 7 8 9 3 1นะครับตามนี้นะครับรัฐบาลนะครับรัฐบาลนะลืมพิมพ์คำว่ารัฐบาล รัฐบาลนะครับ คราวนี้เราเน้นที่1 6 3นะ เราก็มีอะไรเลขดับมาฝากด้วยนะวันนี้นะ เลขดับมาฝากนะครับ คือ13เห็นไหม13เลยนี่13เนี่ยมันชนกับเลขของอาจารย์เนี่ย1กับ3นะ13ดับใช่ไหม เราต้องเอา31 31ไม่ดับนะจัดได้นะ31นะ14ก็เหมือนกัน ดับหมายถึงว่าเฉพาะบนนั่นน่ะมันอาจจะมาล่างก็ได้นะ14 14ในนี้ไม่มีนะ19 19นี่ไง19ตรงนี้ก็มีดับนะ91ได้นะครับอันนี้นะ19ไม่ได้นะ25 45 48 49 59ดับแนวเด้อเนี่ยอย่าซื้อเด้อ อย่าเอาเด้ออันนี้เด้อดับแนวแต่ว่าตัวกลับได้อยู่ตัวกลับได้อยู่92 93 95อันนี้ดับแนวอย่าเด็ดขาด ถ้าห้ามไม่ได้ก็เบาๆนะครับประมาณนี้ เป็นน้ำเจ้านั่นแหละมาบอกข่อยเบาๆ <laughs> มันดับจริงๆครับ ตัวกลับนี่ได้อยู่นะตัวกลับได้อยู่แต่ตัวตรงๆอย่างนี้ เปี้ยงเลยไม่มาแน่นอนนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าก็ตามนี้นะครับ จดเอาทุกตัวนะครับเอาเดี๋ยวจะแช่ตรงนี้ไว้นะ capture หน้าจอบางท่านก็จดไม่ทันนะครับรัฐบาลนะครับรัฐบาลนะ รัฐบาลนะครับ จดแล้วยัง capture หน้าจอไป เอามาดูเลขดับตอนนี้เลขดับเดี๋ยวจะ มีเป็นแผ่นให้ capture หน้าจอไว้อีกอยู่นะ ครับ แป๊บหนึ่งนะครับก็ ขอขอบพระคุณมาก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  ครับ มี capture หน้าจอเอานะครับ capture หน้าจอเอา จัดไปเลยนะครับตามนี้ อันนี้รัฐบาลนะครับรัฐบาล capture หน้าจอไว้จะนับ1 ถึง 60นะ นับในใจนะไม่ได้นับนอกใจนะ ตามนี้นะครับ จดแล้วยัง13ตามนี้ดูไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้แล้วก็จดเอา capture หน้าจอไว้นะครับก็ตามนี้นะครับกี่นาทีแล้ว6 นาทีเอง ตามนี้นะครับ13 14 19 25 45 48 49 59 92 93 95ดับนอดับแนว บนนะดับนอดับแนวบนนะ ส่วนเด่นบนก็1 2 3เน้นที่1กับ3นะครับชนกันกับสำนักไหนก็จัดใหญ่เลย ประมาณนี้นะครับ ไอ้สีเหลืองๆเนี่ยคือชุดเน้นทั้งท้ายนะ17 18 19นะ17 18 19 17 71 18 81 19 91นะครับ37 73 38 83 39 93นะครับระวังตัว2มานะ27 72 28 82 29 92นะครับประมาณนี้ส่วนข้างหน้าเนี่ยไม่ได้แต้มสีก็คือตัวรองนะตัวรองประมาณนี้นะครับ ไม่ได้แต้มสีก็คือตัวรองตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีจดเอาทันไหมตามนี้ก็แล้วกันนะขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีโชคดีเดี๋ยวเอาให้มันสัก 10 นาที ตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ